3-9 ลูกออกอ่อนให้ได้แต้ม 4-9อ่อนให้ได้แต้ม 5-9อ่อนให้ได้แต้มเปลี่ยนส่ง9-6อ่อนให้ได้แต้ม9-7 ชมพูได้แต้ม10-7ชมพูได้แต้มเปลี่ยนส่ง หยุดครับทางด้านของวานอก
คู่สุดท้ายน่าจะมันสุด มีผลทั้งสองทีม
ระวังนอกครับ นักกีฬาลงสนาม
ลูกค้าบอกว่า ส่งของมายัง เราก็เช็คในระบบไอ้เหี้ยพนักงานโทรหาตั้งหลายรอบ พอแล้วบอกน้อง กลับไปที่พอโทรหาก็ เครื่องติดเครื่องร้อนครับขอโทษครับพ่อตาย
ดีมใครไปเอาข้าวเหรอ กันกับกราฟอ่ะ
ไอการกินข้าวอยู่อ่ะ
ดึง step back กลับมา yeah
การอยู่นี่กราฟอยู่ไหนไม่รู้
ลูกนี้ ทีมนี้นะครับ คู่ที่3นะครับระหว่างสามอ่าวฮะ ในชุดสีชมพูและ Evolution ปากน้ำปราณนะ
เรียกไม่มิกนะครับ
น้องมิกครับ น้องมิกครับโต๊ะกลางหน่อย น้องมิกน้องมิก มาเลย
อะไรไว้
ได้ไปสวยงามครับได้ไหมไม่ได้ครับให้เป็นเทเวลลิงครับ เบอร์22ครับ
มีอะไรครับ
ไปเป็นเรื่องพี่นัทเอาข้าวหน่อยครับ
มายกไปครับ พี่ใหม่เราไปแล้ว เย้3คะแนนครับสั้นไป
ไม่ได้หรอแคทถามแคทดิแคท ที่เราแพ้เท่าไหร่
ตัวเลขอ่านยากไง
เชื่อแล้ว
ในระบบนี้ได้ไหม <laughs> ตรงไปครับ ไอ้ น้องไม้
ไม่รู้ไม่ได้เปล่าไม่รู้ ไม่น่าจะได้
บอลล็อกตรงไปครับ เบอร์8ตั้งเย็น น้องโดมฮะไปแล้วครับบอลลากไป บอลกลับมาครับเพื่อนเติมมาไม่ทันรออยู่ฮะ ข้ามมา
เล่นเก่งกว่าผม
ยกไหมครับซานไปติดไหมไปแล้วครับ 2-1 เล่นยังไงฮะพี่ใหม่เราโจไปดึงทีครับเรียกชัยตางเอง เย้ สร้างคอนเทนต์ไป1อันครับ คอยไป ย้อนดูใน YouTube นะครับใต้แป้น Story นะครับ เป็น ช่องทาง YouTube นะครับของชมรมบาสเกตบอล SRYBC เรานะครับ ไปย้อนดูเทปกันได้นะครับ อัพทุกวันนะครับ อัพโหลดวิดีโอฮะ อัพจนเปื่อยนะฮะ 20,000 กว่าคลิปแล้วมั้งเนี่ย <laughs> แล้วก็อ๋อ และถ้าผู้แพ้ อ๋อ ไม่ผ่านรอบแรกตกรอบไปเลย ไปแล้วครับป้ายกมาได้ฟาวครับ
แต้มเรา25 24ใช่ไหมเขายิงชนะให้เป็น24แต้มเรา28 25ถึงจะเท่าที่หนึ่ง ต้องขาด5แต้ม
อ๋อสูตรเดียว
เราต้อง25แต้ม
กับที่นู่นเลยนี่นะ น้องปอนครับ จัดไป1ดอกครับ แต้มครับ ลูกที่2ลงครับลงทั้ง2ลูกนะครับ อ้าวทางสามเอาขอเปลี่ยนตัว เอาคุณปลั๊กออกเข้าไป ตอนนี้เป็น6คนครับ
แคทขอน้ำหน่อยแคท
ไปแล้วครับบอลลากบอลไป มาไม่ เบอร์นี้ไม่อยู่ในตารางครับปาไปถูกไม่ยกไปเลยครับฟิกาโล สวยงามครับ เพชรครับ มาที่ปอนเข้ามาเพชร ตางยิง ตันไปนิดครับกายคว้ามาครับพี่ไม้ล่อดึงเกมยัดกลางไปต้องยิงเย้มุมเดิมเลยฮะ มุมเดิมครับจุดนัดพบ180ยัดกลางพี่ไม้เอาอีกแล้ว ดึงจังหวะเร่งมาครับ ได้ไหมครับข้ามยาวโดนปอนดักครับหลูมากครับ3-1ได้ไปเองโดนหวดครับลง ไม่เหลือครับถ้าอย่างนี้ แพ้ไม่ได้นะครับแพ้ตกรอบนะครับ ผู้ชนะถึงจะได้เข้ารอบเท่านั้น สกอร์ชนะ1แพ้1นะครับ ทั้งคู่ ผลแพ้ชนะมีผลทันทีนะครับต้องชนะเท่านั้นนะครับสำหรับคู่นี้
ชมรมครูได้แต้ม
ใครแพ้ตกรอบเลยนะครับ10 เท่าครับ
อีกทะเล
โดนบี้นะครับ บอลมา
20-14
ข้ามมาพี่ไม้ยัดหลังไปกายส่งคืนฮะ บอกส่ง
อ่อนให้ได้แต้ม
อ้าวลงไปนอนครับง่วงไปแล้วครับป้อนลากไปครับ ขอดลูกนี้สวยงามยูโรส่งมาครับท่าเดียวกับเวสบุกเลยฮะ แม่งภาพติดตามาก
20-15 ลูกออกชมรมครูได้แต้ม 21-15 เกมนักกีฬาที่หลัง
ไปแล้วครับเสีย turnover ครับลากไปครับ
ผลการแข่งขันในเซตที่2 ชมรมครูชนะ
เอเวอลูชั่นครับเพชรเก็บได้เลียบ
21-15 เช่นผลการแข่งขันชมรมครูชนะ2-0
ได้ฟาวอีกแล้วฮะ
เซตนักกีฬาเชิญได้ครับ
ทางสามเอาขอเป็นตัว ส่งมือยิงครับฟาดเบรกฮะ เบอร์5ครับชื่อทะเล พีทะเลครับ ผ่านไปครับเก็บได้ไหมอ้าวยังเก็บได้ครับ3ลูกนี้ยกไปครับ
28นี้เลี้ยงฉลองแชมป์ยังไม่ได้จองเลย
ไปครับพี่ไม้ข้ามมาทะเล วันนี้ไม่มีโคโยตี้ใช่ไหมครับ ว่าแล้วเสียงเงียบเชียว
มีวันเดียวจ้างเดียว
เข้ามาครับฟาเบกดึงเกมครับ เปล่าครับเสียงมันรบกวนดังมาก ผมยังไม่ได้ไปแวะดูเลย กลัวไปเงยคอแล้วก็เหยียบหน้าเอา
อะไรกระแทกหน้าหรือเปล่าไม่มีอะไรเหยียบหน้าหรอก
ไปครับได้เองครับโดนหัวจากข้างหลัง เอากรรมการให้เป็นลูกฟาวครับ
หลบ แพ้คู่ต่อไปนะครับ
หมายเลข 0นะครับ ปลักครับได้ลูกโทษ2บอล ไม่ได้ครับลูกแรก
แพ้พร้อมไปเลยครับ
มาครับ มาเก็บได้ครับ บอลดึงบอลครับ เวลาครับเหลือ10 กว่าวิฮะ เยี่ยมครับ3 วินาทีสุดท้ายครับ หมดเวลาการแข่งขันฮะ ใน quarter ที่1
ไม่เอา25 23 25 30
เจ็บปวดเจ็บปวดมากเลย
25 30
ไอ้เหี้ยยังไม่ได้นี่
น้ำโหดจัด
เอาผม30เลยเหรอพี่
ในนั้นก็เขียนน่ะไม่เห็นนะ
เอ๋โคตรฮาเลย
ดูว่าข่าว
Fake news เปล่า ใครพิมพ์มาบอกไอ้ปอนมึงอายุ 19
ไปแล้วครับเพชร กายครับ น้องกายกับน้องไม้บวกกันนะฮะ ตรงนี้ได้เป็น Evolution ครับยังได้
แต่เขาถ่าย
มาไม้ข้ามมาเพชรหลอกได้เข้าไป
คลิปเหมือนไม่ค่อยเต็มใจถ่ายอ่ะ 4 วิเอง
โอ้ยฟาดงเซนเตอร์ครับ layup ไปครับสวยงาม ทีดีครับ หลอกข้ามไปกลางไถไปลูกนี้เป็นไงจ่าย advance ครับบอลไปแล้วครับ พีดีฟาวครับ
ต้องพ่อมาเลย แล้วก็ พ่อมาไปมาแม่ ไปมาแล้วคู่เลย ไม่มีโค้ชใหญ่เลย
ไปครับ ปากของครับบอกว่า ดันไปชิดเส้นขนาดนี้ พี่ดีปาดบอลมาครับ กายมาครับทะเล3คะแนนครับ เสีย turnover ครับไปครับบอลปาดแล้วครับ เย้ ไม่ได้ครับ ไปครับมาครับดันขนาดนี้ต้องไปปล่อยฮะ ข้ามมาไม่ครับได้เองยัดกลางไปเพื่อนเติมมาครับ
เราดูให้เรารอทั้งคู่เลยไล่บน
ตางยิง กายยังไม่มาครับ เพชรเข้าไป ปาดไปครับหมุนครับน้องไม้ไม่ได้ครับ ไปแล้วครับ3-2ครับ ยัดกลางไปทะเลครับดึงจังหวะครับเพื่อนไม่มีเติมมา มาที่กาย พี่ดี กายครับออก ได้ลูกนี้ กลางลงโลครับหลอกไปหนึ่งทีได้เข้าไปเรียบร้อยฮะหลอกกระโดดเลยฮะ12-18ครับ มาที่น็อตตั้งยิง ไม่ได้ครับ วิดี rebound
เซตที่หนึ่งแข่งขันเสร็จลงสนามครับ
นั่งเลยครับ รอขาดฟาวก่อนครับ เปลี่ยนตัวครับทาง Evolution น้องอาร์มครับถอดน้องน็อตออกไป
0 0 แข่งขันได้แต้ม
เก็บไปครับไม่เหลือฮะ
1 0
อีกหนึ่งลูกครับน่าจะเก็บทั้งสองลูกครับดูทรงแล้ว นั่นไง จมหน่อยเรียบร้อยเลย นะครับ น้องเบอร์17ครับจะโชว์ครับน้องเจ เฮ้ย
เล่นได้แต้มเปลี่ยนส่ง
มาที่น้องปอน
2 1
เพื่อนทำทางสกรีนให้ครับ ไปแล้วครับ เพชรเบียวไปเยอะเลยครับ อามเก็บได้ส่งมาที่ปอน
2
เซฟสกรีนให้แต่ไปผิดทางครับ
แข่งขันได้แต้ม2 3แข่งขันได้แต้ม
ไม่ได้ครับหมดเวลาช็อตค
4 2
เดี๋ยวขอเคลียร์โต๊ะกลางแป๊บครับ
แข่งขันได้แต้ม ให้ไปเล่นเลือกค่ะ
ลูกเมื่อกี้มันเป่าฟาวใช่ไหมช็อตคล็อกมันต้อง14 วิเมื่อกี้มันเหลือกี่วิที่น้องตั้งไว้อะ
มีปัญหาเรื่องเวลา shot clock ครับผิดพลาดนิดหน่อย ตอนนี้นะครับ เวลา ครับเวลา run ใหม่ครับเริ่มที่ shot clock อยู่ที่6วินาที น้องอาม โฟร์ลูกนี้ เลยไปเยอะเลยฮะอ้าวยังเก็บได้อยู่พี่ดีครับ ตามยิงระยะไกลไม่มาครับ จังหวะ rebound คืนมาได้พี่ไม่เราเอาไง เลเข้ามาเอา น้องปอนรอดักอยู่ครับ ไม่ได้ครับ ผัดกันแทวลิ่งครับ เปลี่ยนตัว พี่ดี มาถึงน้องบอลก็2-3ฮะ ไปแล้วครับบอลข้ามมา จังหวะส่งครับโดนดักฮะ ข้ามมาโดนสิครับ บล็อกบายไม้ นิดเดียวครับ ไปครับบอลครับใส่ทักษะบิดไปครับ3-2 4-2แล้วก็ยกขึ้นเองเรียบร้อยฮะ บอลส่งมาพี่ดี ข้ามมา ออกไปครับ
โอ้ข้าวไข่เจียว จริงเหรอ
อ้าวยังเก็บได้ครับมาที่ใหม่ต่างยิง3คะแนนไม่ได้ครับพี่ดียังเก็บได้ไหม ผมกลัวจะวิ่งชนช็อตคอกมากนะ เวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับ2 นาที 38 วินาที กันมาเซฟครับ ไปที่ไม้เอาจังหวะนี้อาร์มยังเก็บได้ครับ เพชรตั้งยิงเน้นๆไม่มีใครกันครับ ไม่เหลือสิฮะอย่างนี้ สามเอานำไปแล้ว13-23ครับ10 แต้ม ใน quarter ที่2มาที่ใหม่ หมุนได้ข้าวยาวมา มาที่พี่ดี หลอกยัดไหนครับพี่ดีหมุนขึ้นติดครับ ไม่สาดไปครับอ้าว มาครับปักอ้าวติดเองครับปักเก็บมาครับ โดมชูลูกนี้ยังไม่ได้ครับอาร์มเก็บมาครับไปแล้วครับขวามีซ้ายมีครับเพชรเล่นเองครับโดนดักเอาไว้อาร์มไป rebound ได้ คัดมาอ้าวพี่ไม้ครับทุ่มสุดตัวครับ1 นาทีสุดท้ายนะครับ เวลาเหลือ1 นาทีสุดท้าย ป่าโปสกินครับตั้งยิง3 คะแนนสั่นไปครับ ก็เอาไปเลยครับ
นี่แสดงว่ามึงล้มหัวกระแทกนะไอ้สัตว์
ใช้กูเฮีย กูงี้กูกลับบ้านดีกว่า
การแข่งขันครับใน quarter ที่2นะครับแต้มยังห่างอยู่นะครับ13-24ครับ ทาง Evolution ครับ ยังนำอยู่
กำลังจะแกะเลย อะไรอ่ะ อ๋อไม่บอกเขาผัดอะไรกัน
งานงอกแล้วแบตสำรองแบตหมด ลืมชาร์จให้มัน มันเอากลับบ้าน